นัดทิวยังไม่ได้ไปนะคะ นัดทิวยังอยู่ นึกว่ากลับแล้ว
สบู่
นึกว่ากลับแล้ว
ยังครับเดี๋ยวกลับวันนี้นะครับ
เหรอ ป้านึกว่ากลับ
ขึ้นเครื่องตอนกี่โมงคะ
น่าจะพรุ่งนี้เช้าครับ
เช้า
หน้าตาส้มตำนะครับที่น่ารับประทานมากเลยนะครับผม
น้องนัททิวจะกลับแล้วนะคะจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะเพื่อนๆพรุ่งนี้เช้านะคะ
ไอ้จำลองครับทำไมต้องใส่มะกอกด้วยครับ
ใส่มะกอกอร่อยดี
นี่นะครับเป็นสูตรลับของทางร้านยายจำลองนะครับผมถ้าต้องอร่อยแท็กซี่อยู่ไหนนะครับผมยายจำลองตามเสร็จแล้วนะครับ
มาแล้วใครใส่เสื้อสี
ร้องเพลงให้ฟังเพลงหน่อย
เออ
โอ้โห
เดี๋ยว ป้าไม่เห็นนานร้องให้ป้าฟังหน่อย
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้ที่นัดถนัด
ร้องมาสักเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวนะคิดก่อน อาจารย์นักดนตรีลงสู่
หางเครื่องก็มี
อายกำลังว่าสิโอละนอ น้ำตากันไหลย้อยลงคอจนอายสมัคร
ดู
ครับประจำนำซ้ำเป็นคนที่อายหักกอดผู้บ่าวแถมให้เขานั่งตากอยู่หน้า
เพราะ
เวที
นี่
ไพเราะมาก
พอแล้วพอแล้วมีรอบเดียว
นัดชิวนะนัดชิวร้องเพลงนะครับเด้อ
นัดชิวร้องเพลง
ร้องสดนะคะ
ร้องเพลงให้ป้าฟังนะ
คุ้นเคยกัน แต่ก่อนนะคุ้นเคย
วันนี้บรรยากาศที่ร้าน
เราจะติดลิขสิทธิ์เอานะครับ
ส้มตำยายจำลองนะครับคึกคืนครับผม
คิดเห็นไปขึ้นภูน้ำกันเนาะกับแม่คือเห็นไปขึ้นภูน้ำกันนะ
นี่ครับสังเกตครับ
แล้ว
เราบรรดา สวัสดีครับพี่บูมครับพี่บูม รวมถึงตัวผมด้วยนะครับช่องน้องใหม่ครับแมงบี้ฟิล์มนะครับผม
อ๋อเป็นบูมวรชัยนะคะ ไปกดกันได้เลยนะคะทุกท่านค่ะกดให้ยับเลย
แล้วฝากช่องแอดมินช่องหนึ่งนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ของธนารักษ์ภาษาไทยนะครับผม
สองธนรัตน์ใช่ไหมคะ โอเค เป็นแอดมิน โอเคนะคะ โอเค ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC ด้วยนะคะทุกท่านค่ะ วันนี้มาเซอร์ไพรส์ลุงพลป้าแตนหรือเปล่าคะ
มาเซอร์ไพรส์แล้วก็เซอร์ไพรส์เลยแบบลุงไม่อยู่
เจอลุงเซอร์ไพรส์กลับ เจอลุงเซอร์ไพรส์กลับนะ ลุงไป101ไปเยี่ยมยูทูบเบอร์คนนึงที่เขาป่วยอยู่
ให้แก
แต่ว่าก็น่าจะกลับแล้วนะคะ
สวัสดี10,000 กว่าคนด้วยนะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่ครับ
โอ้โห
และ
แม่พี่ตัวพันเดียว
สวัสดีครับฝากช่องด้วยนะครับ
ค่ะช่องอะไรเอ่ย
ช่องต่อมารัก
แน่
ข้าวหรือเปล่า
เร็ว เอา
ให้ถึง 1,000 หน่อย
เอ้าหมูหันเอามาฝากป้าจำลองอยู่ไหนอ่ะ
แมนบ่ว่าซั่น นี่
ได้อิ่มแล้ว
ได้ไลฟ์สดไง
ยัง พี่ลิลลี่ไปเอาหมูหันมาฝากแกจำลองหน่อยเร็ว ฝากพี่แกถือแป๊บเดียวขอโทษนะครับ
ป้าจำลองได้ของฝากจาก ป้าจำลองได้ของฝากจากน้องเขานะคะ น้องมาเยี่ยมมากับนัททิว
รู้สึกว่าเยอะขึ้น
เจ้าพ่อบอก
วางอะไรครับขอบคุณครับ
อ๋อที่นอนครับคือที่วงอยู่ในวงวันไม่ทันนะครับ
ก็เลย
เห็นเมื่อเช้าไป กับน้องนัดมา โปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มี
มาเที่ยวกันครับ
อ๋อลมอยากเที่ยวอย่างเดียวนะคะ
500 คนคนที่ได้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามความสวยนิดนึงครับช่วยกันทำบุญ
ป้า ป้าจำลอง เอาของมาฝาก
คืออะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไปเปิดดู
อ้าวไอ้นิก
มีสะพ้ายยายจำลองด้วยนะคะ
มันคืออะไร
มันคืออย่าง
ช่องของพี่เขาจะถ่ายอัปเดตได้
เปิดเบิ้งเนี่ยมาเช้าเปิดเบิ้ง เปิดเบิ้งเนี่ยมาแล้วเปิดเบิ้ง
ถึงยายจำลองนะครับลองเปิดกันว่า
โอ้ยไปหัวจะดอกว่าไม่อยู่ดีกันตื่นเด้อ อ่ะเปิด
คุยจังเลยเนาะ
เจ้าไปหักกันเนาะ
เบิ่งเจ้านิกกันยืนมองนางมองไอ้พี่เจ้านิกอ่ะ
ช่องนี้นะครับช่องนี้นะครับ
เอาอ่างกันไปอยู่หันละ
10,000ใช่ไหมครับ
นี่
อันเดียวอย่าบอกสวนกันไรยับไปทางคุณเนี่ยจังหน่อยนึง
เขาจะเปิดเบิ้งนี่เจ้าบ่เบิ้งบ่ได้เด้อ
อ๋อเบิ้งเบิ้งอ้าวแดกเด้อ
แดกเด้อมาดูแดกเด้อ
มันคืออหยังนี่คุณบุ้มมาฝากคอยเนี่ยมาเบิ้งแม่
ไม่ให้แดกเด้อดูแล้วทั้งนั้นไปให้คนอื่นดูก็ได้
ไม่บัดเวลาคนไปเลยมานี่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคุณ
นิกกี้นั่งเฝ้าเลยคุณ
นิกกี้เฝ้าเลยนะคะ
นะครับที่กำลังดูอยู่
นิกกี้จอบมองเลย จอบมองเปิดดูเลยเปิดบึงเลย
ด้านในของฝากคืออะไรนะครับผม
ถ้าน้องเป้อยู่นี่มันเอาคนเดียว
โอเค
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเอานิกกับเบิ้งแล้วนิกเห็นก่อนแล้ว ไอ้ดูไอ้นิก
โชว์กินโชว์
ไอ้นิกเห็น
เอาหนูมาฝากนะครับ เอาหนูเอาหนู
หันมาทางนี้นะ
ใครๆจะได้กินง่าย
หมูแม่หนู
ๆหมูบอกหมู
โอ้ยไอ้นิกแต่ละตนแท้
กินโชว์
อันนี้โปรตีน อันนี้โปรตีนมันบอก
อ่ะกินโชว์กินโชว์
น้ำจิ้มเลยค่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนิกด้วยนี่แต่ละตนแท้
แน่แต่ละตนแล้วแน่เนี่ยแม่ให้แล้ว
ป้า เบิ้งนิกด้วยนี่
หมูหัน
หมูหันแกงกระเบานะคะป้า
กี่ลุกขึ้นลุกขึ้น
กี้มิกกี้เอ้าเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวไปเนี่ยเอ้า
ยายลองมันสิรอดแค่วบอก
ครับ
วันนี้มาทำอะไร
มาเล่นครับมาเที่ยวกับนัทชิวครับ
อ๋อไม่ใช่
ไม่มีงานไม่มีอะไรครับ
ไม่มีแถลง
ครับไม่มีอะไรครับมาเที่ยวครับ
อ่ะกินชิ้นเดียวเท่านั้นอ่ะ
ครับ
นี่นะคะก็คือบรรยากาศงานนะคะ
เอาให้แล้วแน่นะให้แล้วแน่
อาจจำลองนะคะเด้อ ขึ้นอ่ะ
มาสิกัดมือเลยขนาด
คุยกันตั้งแต่เช้าไปด้วยนะกินตีนหมูไป
ก็ไม่ได้ไปนะก็ผมก็มา
แซ่บร้อยเยลอง
ลายมันเบิดเอาไว้กินมื้อใหม่
โอ้โห
อ่ะย่างกว้างตอนหน่อยๆนึง
ขึ้นมาฝากซื้อมาฝากนี่
เดี๋ยวค่อยจะว่าให้เจ้าพังหมูตัวนี้ยายจะกินเป็นอาทิตย์
โอ้ น่ารักครับผม
มื้ออื่นกินชิ้นนี้
เลขบวกเลขนะครับ
มื้ออื่นกินชิ้นนี้
รักนะครับ
เอาให้ครบอาทิตย์นะประหยัด
รักเราเรือนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
เอาป้อนน้องนัดหน่อยป้อนน้องนัดหน่อย ไม่แบ่งเลยเหรอไม่แบ่งเลยเหรอ
นัดชิวบอก
นั่นเด้ยกหาง
บอกกินขยันอ้วน
โอ้ย
ครับผมขอ1,000 คนครับผม
ตามจริง
ไม่กิน
ขึ้นอยู่นะครับขอบคุณครับ
กาแฟไฟดิ
แกอาจจะไม่เห็นไม่เจอ
รู้จักไหมกาแฟไฟ
ไม่รู้
โอ้รู้แต่1,500เนาะเชื่อ
เดี๋ยวจะแอบไปโอเคครับ
ต้มตำจานละ1,500
มาอีกแล้วไอ้นี่
เฮ้ยนี่นี่นี่ ต้มตำจานละ1,500แบบต้องมีซับ
เราได้คลิปโมเมนต์คอยได้เด้อมีเด้อ
นานแล้วครับแต่คือมัน
ทำไมไม่ถ่ายล่ะ
โอ้ผู้บ่แพ้
ข้างๆคุยกันดังจัง เฮ้ยเฮ้ยข้างๆคุยกันดังจัง FC บอก
อ๋อ
บ้านเพิ่นบ่เคยพ่อเดียวโอ้ย ได้แล้ว
ขอบคุณ 20,000 ท่านด้วยนะครับที่รับชม
โอ้ย
ครับผม
ฉลองแล้วไหม
20,000คนย้ายมา
ถ้า20,000ลำเลยครับ
คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ
เอ้ยได้กินข้าว